สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออสัตว์ในจินตนาการจากตำนานไทยนะคะ ชื่อกบิลปักษาค่ะ พอได้อ่านข้อมูลแล้วแบบว่าน่าสนใจมากๆเลย
ครับผม สวัสดีครับ น่าสนใจจริง ๆ ครับกบิลปักษาเนี่ย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาสำรวจมาทำความเข้าใจกันว่าเอ่ออะไรที่ทำให้กบิลปักษาเนี่ยมีความพิเศษหรือว่าโดดเด่น จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ ลองมาแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ คือเริ่มจากคำถามแรกเลย กบิลปักษาเนี่ยข้อมูลบอกว่าเป็นสัตว์ผสมใช่ไหมคะ ระหว่างลิงกับนก
ถูกต้องครับ เป็นแนวคิดการผสมผสานที่เอ่อต้องบอกว่าน่าทึ่งทีเดียวครับ สัตว์ชนิดนี้เนี่ยตามตำนานเขาว่าอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ซึ่งก็เป็นป่าในจินตนาการตามคติไตรภูมินะครับ ไม่ใช่สัตว์ที่มีอยู่จริง ๆ หรอก แต่เราก็จะเห็นรูปของกบิลปักษาได้เอ่อตามวัด ตามจิตรกรรมฝาผนัง หรือในวรรณคดีเก่าๆครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ การที่มันเป็นสัตว์ผสมนี่แหละค่ะที่แบบน่าสนใจมาก ข้อมูลระบุชัดเจนเลยนะคะว่า รูปร่างโดยทั่วไปคือท่อนบน ตั้งแต่หัวลำตัวไปจนถึงเอวเลย จะมีลักษณะเป็นลิง
ครับผม เป็นลิง
ส่วนท่อนล่างลงไปรวมถึงหางด้วยก็จะเป็นนก แล้วก็จุดสำคัญเลยคือมีปีกติดอยู่ที่หัวไหล่
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ การระบุตำแหน่งปีกที่หัวไหล่เนี่ย มันเป็นรายละเอียดที่เอ่อค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากๆทำให้รูปทรงของกบิลปักษามีเอกลักษณ์ชัดเจนเลย คือจะต่างจากสัตว์ผสมในตำนานอื่น ๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยที่ปีกอาจจะอยู่ตรงกลางหลังอะไรทำนองนั้นนะครับ การผสมผสานลักษณะทางกายภาพที่มันดูเอ่อขัดแย้งกันนิด ๆ ระหว่างลิงที่ปีนป่ายเก่ง กับนกที่โบยบินได้เนี่ยเนี่ยแหละครับที่ทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาในบรรดาสัตว์หิมพานต์อื่น ๆ
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลคือเรื่องสีค่ะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่มักจะถูกวาดหรือระบายสีเป็นสีดำทั้งตัว ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ สีดำเนี่ยมันต้องมีความหมายอะไรแฝงอยู่แน่ ๆ เลย
อาจจะมีนัยยะได้หลายอย่าง อืม อาจจะเพื่อขับเน้นให้รูปร่างของสัตว์ดูเด่นขึ้น ดูมีพลังน่าเกรงขาม หรืออาจจะเป็นแค่เอ่อขนบหรือธรรมเนียมปฏิบัติของช่างฝีมือในยุคนั้นๆ ที่นิยมใช้สีนี้ก็ได้ครับ หรือบางทีอาจจะเชื่อมโยงกับลักษณะความเป็นลิง ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงลิงสีเข้มๆหน่อย แต่ก็อันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังแบบนี้แล้ว การสร้างสรรค์ตัวกบปิลปักษาขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาภายนอกอย่างเดียวสินะคะ เหมือนเป็นการสะท้อนความคิดความเชื่ออะไรบางอย่างของคนสมัยก่อนด้วยหรือเปล่าคะ การผสมลิงกับนกเข้าด้วยกันแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ใช่เลยครับ ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นกอริลปักษาก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการที่มนุษย์ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ สิ่งมีชีวิตที่มันเอออยู่เหนือขอบเขตธรรมชาติขึ้นมา เพื่อสะท้อนแนวคิดบางอย่าง อาจจะเป็นการผสมผสานคุณสมบัติเด่นๆ ของสัตว์สองชนิดเข้าด้วยกันก็ได้ครับ อย่างเช่นความคล่องแคล่วว่องไว ปราดเปรียวของลิงกับอิสระในการเคลื่อนที่ของนก หรืออาจจะเป็นการแสดงถึงความเอ่อความอุดมสมบูรณ์ ความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของป่าหิมพานต์ซึ่งถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับอะไรทำนองนั้นครับ
โห น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ งั้นพอจะสรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันได้ว่า โกลิลปักษาก็คือสัตว์ในตำนานจากป่าหิมพานต์นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างลิง คือท่อนบน
ครับ ลิงท่อนบน
กับนกคือท่อนล่าง มีหาง มีปีกที่ไหล่ แล้วก็มักจะปรากฏในรูปสีดำ
ถูกต้องครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็สะท้อนจินตนาการอันลึกซึ้ง แล้วก็ความเชื่อที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรมไทยเรานี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ การศึกษาเรื่องราวของสัตว์ในตำนานอย่างกบิลปักษาเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้จักสัตว์แปลกๆนะครับ แต่มันยังเหมือนเปิดหน้าต่างให้เรามองเห็นโลกทัศน์เอ่อวิธีคิด การให้ความหมายกับสิ่งต่างๆ รอบตัวของคนในอดีตด้วย และนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับว่า ไม่ใช่แค่กบิลปักษาหรอกครับ แต่การสร้างสรรค์สัตว์ผสมในตำนานต่างๆ ทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นกริฟฟิน เซนทอร์ หรือตัวอื่นๆ อีกมากมายเนี่ย มันสะท้อนถึงความปรารถนา ความกลัว หรือว่าแง่มุมไหนในจิตใต้สำนึกของมนุษย์เรา ผู้ที่สร้างตำนานเหล่านี้ขึ้นมากันแน่